ตอนนี้เราจะมาเจาะแนวคิดของบริษัทอสังหาริมทรัพย์น้องใหม่ที่โตแรง และกำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของตลาดหลักทรัพย์ บริษัท ออริจิ้น Property จำกัดมหาชน หรือว่า ออริครับ ที่มีจุดเด่นด้านอัตรากำไรสุทธิเกือบสูงสุดในอุตสาหกรรมที่ 21.51% ในไตรมาสแรกปี 2558 ซึ่งสูงใกล้เคียงกับผู้ประกอบการที่ทำได้สูงสุดประมาณ 22% จากการเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในปี 2552 ของพีรพงษ์จรูญเอก เปิดโครงการ Sense of London สุขุมวิท 109 บริเวณรถไฟฟ้าแบริ่ง มูลค่า 198 ล้านบาท บริษัทแห่งนี้ก็เติบโตเร็วมาโดยตลอด นั่นก็เพราะว่ามีสูตรการมองเทรนด์ตลาดเป็นเจาะกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตในแนวรถไฟฟ้าตามส่วนต่อขยายต่างๆ และความเข้าใจไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของพวกเขา ประกอบกับราคาที่เข้าถึงได้ในราคา 1-2 ล้านบาท จึงทำให้บริษัทมีกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่
จากตัวเลขเนี่ย จำนวนประชากรศาสตร์นะครับไอตัวเลขของประชากรจำนวน สมาชิกครอบครัวเนี่ยเดิมเนี่ยมันประมาณ 3.5 คนต่อครอบครัว เมื่อประมาณ 5-10 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันลดลงเหลือแค่2คนต่อครอบครัวก็เป็นไปตามเทรนด์ คนรุ่นใหม่เนี่ยแต่งงานช้าลงมีจำนวนบุตรน้อยลงมีสมาชิกครอบครัวน้อยลงนะครับแล้วก็ต้องการ ทำงานหรือต้องการไลฟ์สไตล์เนี่ยในนอกบ้านเยอะขึ้นนะครับก็เป็นที่มาถึง การที่เขามี demand ที่อยู่อาศัยเนี่ยที่เป็นประเภทคอนโดมิเนียมนะครับก็อาจจะต่างกับทางคน generation ก่อนหน้านี้นะครับเดิมเนี่ยเขาอาจจะแบบพวกกลุ่มที่เป็น generation X เนี่ยอาจจะชอบมีรถนะครับแล้วก็ก่อนแล้วก็ไปซื้อบ้านที่มีที่ดินด้วยนะครับแล้วก็ เวลาอาจจะแบบไปรับแฟนอะไรเงี้ยก็ต้องขับรถไปแต่เดี๋ยวนี้เด็กๆน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยก็นัดเจอกันตามสถานีครับนั่งรถไฟฟ้าไปแทนอะไรเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนไป เงี้ยเราก็พัฒนาตัวสินค้าให้สอดคล้องกับความต้องการของคนรุ่นใหม่นะครับจริงๆมันมีปัญหาเรื่องการจราจรเรื่องอะไรด้วยนะครับที่ทำให้ไอ้คอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับแต่คอนโดมิเนียมของกลุ่ม Origin เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หรูหราฟุ่มเฟือยนะครับเราจับตลาดในส่วนของ คล้ายๆบ้านของคนรุ่นใหม่จริงๆที่มีราคาไม่แพงคล้ายๆที่เขาจ่ายค่าเช่าอยู่นะครับ ก็มันเป็นภาวะตลาดนะครับเวลาที่มีส่วนต่อขยายรถไฟฟ้ามีความเจริญเข้าไปเนี่ยราคาที่ดินมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่า เวลารถไฟฟ้าไปสายไหนเนี่ยพวก new supply ทางด้านที่เป็น ตัวอพาร์ตเมนต์หรือว่าพวกบ้านทาวน์เฮาส์แนวราบเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีใหม่เลยนะครับเพราะราคาที่ดินแพง เพราะนั้นเนี่ยเราก็ทำคอนโดมิเนียมเข้ามาทดแทนนะครับคอนโดมิเนียมของเราเนี่ยราคาประมาณ ในช่วง 1-2 ล้านพวกนี้ ราคามันคล้ายๆราคาที่เขาเช่าอยู่นะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งอาจจะประมาณตั้งแต่ 6,000 ไปจนถึงสัก 10,000 นะครับอะไรเงี้ยฮะ คือยังไงเนี่ยผมก็มองว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยมันเป็นปัจจัย4เป็นบ้านจัดสรรเป็นบ้านอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นบ้านของที่คล้ายๆผูกพันกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่หรือมีวิถีชีวิตคล้ายๆคนรุ่นใหม่นะครับวันนี้พอไม่มีอพาร์ตเมนต์เกิดขึ้นในตามแนวรถไฟฟ้าหรือทาวน์เฮาส์เกิดขึ้นเนี่ยคนก็ยังต้องการบ้านอยู่เราก็ต้องผลิตตรงนี้เข้ามาแทนนะครับ
ขณะเดียวกันในด้านของการหาที่ดินนั้นก็จะต้องซื้อเป็นได้มาในราคาที่เหมาะสม โดยการจะทำเช่นนี้ได้ก็ต้องแสวงหาที่ดินที่มีโอกาสใหม่ๆมากกว่าการแข่งขันที่มีอยู่แล้ว และที่สำคัญต้องมองเห็นภาพอนาคตในที่ดินแปลงนั้นๆว่าจะเป็นอย่างไร กลุ่มลูกค้าเป็นแบบไหน ไม่เพียงเท่านั้นครับ จะต้องหาซัพพลายเออร์ในการก่อสร้างต่างๆให้เป็นด้วย
การหาที่ดินนะครับในทำเลที่เป็น potential ใหม่ๆนะครับที่มีการแข่งขันในการซื้อที่ดินเนี่ยไม่สูงนักนะครับมีผู้ประกอบการน้อยรายเข้าไปสนใจซื้ออย่างเงี้ยเราก็จะทำให้ตลาดเป็นของผู้ซื้อมากกว่า นะครับในบางทำเลที่ฮอตฮิตเนี่ยพวกนี้เป็น Red Ocean คือทางผู้ขายที่ดิน landlord เนี่ยเป็นผู้กำหนดราคาขาย ตอนนี้ต้นทุนที่ดินนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 10% ของต้นทุนพัฒนาโครงการ ซึ่งก็ เรียกว่าค่อนข้างต่ำนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยทำได้อยู่ประมาณสัก 20% นะครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็ส่วนที่ต่างก็ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยการควบคุมต้นทุนก่อสร้างนะครับวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราค่อนข้างใช้ของคุณภาพดีนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ คงใกล้เคียงกับ ผู้ประกอบการในตลาดทรัพย์นะครับตัวต้นทุนก่อสร้างกับเฟอร์นิเจอร์แต่เราจะมี loyalty program กับทางกลุ่ม contractor supplier มากกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นแอร์เนี่ยเราก็ใช้ไดกินทุกโครงการนะครับ แล้วก็เราให้พวกวัสดุก่อสร้างหรือวัสดุ สำหรับลูกค้าเนี่ยได้มากกว่าเพราะว่าเราอาจจะมีต้นทุนดำเนินงานน้อยกว่า ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารน้อยกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นคอนโดราคาล้านต้นๆเนี่ยเราให้ digital door lock ได้ละนะครับเป็นอย่างของยี่ห้อใหญ่ยี่ห้อซัมซุงเป็นแบรนด์พรีเมียมเลยอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่ คอนโด ของผู้ประกอบการในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย3 ล้าน 5 ล้านบางรายก็ยังไม่ได้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไอ้พวก loyalty program ที่เรามีให้กับทางซัพพลายเออร์ครับทาง contractor เนี่ยเราก็ควบคุมต้นทุนก่อสร้างได้ดีครับ ได้ค่อนข้างดี
นั่นก็จะช่วยให้มาที่เราเพิ่มถึง 20%ได้
ใช่ครับครับแล้วก็ให้ของให้ลูกค้าได้เยอะด้วยก็ตรงตามคอนเซปต์เราครับ Origin More คือคิดมากกว่า ให้มากกว่าได้มากกว่า
ขณะที่การเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ถือว่าเป็นหนทางหนึ่งในการเร่งการเติบโตของบริษัทแห่งนี้รวมไปถึงการสร้างชื่อเสียงด้วยโดยบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนโดยการขายหุ้น 180 ล้านหุ้นคิดเป็น 30% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดมาขยายลายธุรกิจเพิ่มเติมในทำเลใหม่ๆโดยเฉพาะการสร้างคอนโดและ community mall ในศรีราชาแหลมฉบังเพื่อรองรับลูกค้าต่างชาติในย่านนิคมอุตสาหกรรมซึ่งวางไว้ว่าจะเสร็จอย่างเร็วปี 2559 นอกจากนี้ก็ยังมีการเจรจากับกลุ่มทุนรับเหมาก่อสร้างจากญี่ปุ่นเพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุนพัฒนาคอนโดกลางเมืองจับกลุ่มลูกค้าญี่ปุ่นที่ทำงานในไทยเพื่อเปลี่ยนจากการเช่ามาเป็นการซื้อแทน
ความเป็นสากลอย่างตลาดทรัพย์เนี่ยก็ทำให้ ตัวเราเองเนี่ยพัฒนาขีด ความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การ เป็นที่ยอมรับนะครับของตัวลูกค้าเองแล้วก็ตัวคู่ค้านะครับความมั่นคงของบริษัทก็มีมากขึ้นตาม รวมไปถึงการได้การระดมทุนได้ source of fund นะครับ ที่เข้ามาเพิ่มศักยภาพให้ทางบริษัทสามารถพัฒนาโครงการได้ใหญ่ขึ้นนะครับมีศักยภาพในการพัฒนามากขึ้นนะครับสามารถ แข่งขันกับ ผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดทรัพย์ได้อย่าง เต็มที่อะไรเงี้ยนะครับวันนี้ทางกลต.เนี่ยมี หนังสืออนุมัติไปแล้วนะครับวันนี้ก็จริงๆก็พร้อมแล้วนะครับมันก็ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เราทำราคาแล้วก็เลือกจังหวะในการขายหุ้น ก็จะดูสภาวะตลาดนะครับก็ขายหุ้นประมาณ180ล้านหุ้นนะครับ ครับ ก็คาดว่าน่าจะประมาณช่วงไตรมาส 2ไตรมาส 3เนี่ยฮะดูสภาวะตลาดใช่ครับ
คุณพีรพงษ์ยังมองถึงอนาคตตลาดอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคอนโดว่ายังมีความต้องการจากต่างชาติอยู่จากการเปิด AEC ขณะที่การลดดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ก็จะส่งผลให้ต้นทุนการพัฒนาโครงการถูกลงต้นทุนการซื้อบ้านถูกลงแต่การแข่งขันก็จะเพิ่มมากขึ้น
มีปัจจัยบวกจากเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ 0.25% ที่เพิ่งปรับมาเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนพัฒนาโครงการถูกลงแล้วก็ต้นทุนของคนซื้อบ้านนะครับก็ถูกลงนะครับก็มีทิศทางที่ปรับดีขึ้นนะครับตามลำดับ ถ้ายกตัวอย่าง Q on Q หรือ Year on Year ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ย สภาพอาจจะมีปัญหาสภาวะการเมืองตอนนี้ก็ธุรกิจก็ คอนโดมิเนียมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ก็ปรับดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริษัทเองก็ สามารถโตได้ต่อเนื่องมาตลอดนะครับจริงๆมันมีปัจจัยบวกอีกหลายหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่อง การเปิดเศรษฐกิจ อาเซียนนะครับตรงนี้ที่จะเริ่มนับหนึ่งในตอนสิ้นปีนี้นะครับมันก็จะทำให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วก็มีถิ่นฐานในเมืองไทยมากขึ้นนะครับตัวคอนโดมิเนียมเองเนี่ยได้รับปัจจัยบวกตรงนี้ เต็มๆเพราะว่า การที่ต่างชาติจะซื้อบ้านที่อยู่อาศัยได้เนี่ยต้องซื้อประเภทคอนโดมิเนียมที่ไม่มีที่ดินเท่านั้นนะครับแล้วก็ซื้อได้ไม่เกิน 49% นะครับในหลายทำเลก็แข่งขันสูงนะครับกลุ่มผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำกันอยู่ในโซนหมอชิต 5 แยกลาดพร้าวหรือเต็มที่ก็ไปถึงแยกราชโยธินนะครับแต่เราก็จะไปอีก step หนึ่งเลยก็คือไปช่วงเกษตรไปจนถึงสะพานใหม่เลยนะครับซึ่งทำเลนั้นเองเนี่ยก็มีศักยภาพสูงนะครับแต่ว่าผู้เล่นน้อยราย ครับก็ ตลาดรวมบางทำเลก็มีภาวะ supply ล้นบางทำเลก็ยังขาดอีกเยอะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะมีสิ่งเอื้ออำนวยต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหลักสำคัญของการดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ดีก็คือการมีทำเลที่ดีแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการมองทำเลเป็นผสานกับความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายซึ่งนี่ถือว่าเป็นบทเรียนการโตไวของ Origin Property Inside Stock ลากันไปก่อนสวัสดีครับ